ปฐมกาลบทที่36เชื้อสายของเอซาว ต่อไปนี้เป็นลำดับพงศ์พันธุ์ของเอซาวคือเอโดม เอซาวได้หญิงคนคานาอันมาเป็นภรรยา คืออาดา บุตรหญิงของเอโรนคนฮิตไท และ โอโฮลีบามาบุตรีของอานาผู้เป็นบุตรหญิงของซิเบโอนคนฮิตไท กับบาเสมัตบุตรหญิงของอิสมาเอลเป็นน้องสาวของเนบาโยธ ฝ่ายอาดามีบุตรชายให้กับเอซาวชื่อเอริฟัต บาเสมัตมีบุตรชายชื่อเร อูเรล และ โอโฮรีบามามีบุตรชายชื่อ เยอูดยารามโครา คนเหล่านี้เป็นบุตรชายของเอซาวที่เกิดในแคว้นคานาอัน เอซาวพาภรรยาบุตรชายหญิงและคนทั้งปวงในครอบครัวกับฝูงปศุสัตว์ สัตว์ใช้งานและทรัพย์สิ่งของทั้งหมดของเขาที่ได้มาในดินแดนของคานาอัน แยกจากยาโคบผู้น้องไปยังดินแดนอื่น เพราะทรัพย์สมบัติทั้งสองมีมากจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ดินแดนที่เขาอาศัยนั้นไม่พอให้เขาเลี้ยงฝูงปศุสัตว์ เอซาวจึงไปอยู่ในดินแดนเทือกเขาเสอี เอซาวคือเอโดม ต่อไปนี้เป็นลำดับพงของเอซาว บิดาของคนเอโดมในเทือกเขาเสอี ชื่อบุตรชายของเอซาวก็คือเอริฟัต บุตร ของนางอาดาภรรยาของเอซาว เร อูเอล บุตรนาง บาเสมัตภรรยาของเอซาว ฝ่ายบุตรชายของเอริฟัตชื่อเทมานโอมาและเสโฟ กาทาม และเคนัต นางทิมาเป็นภรรยาน้อยของเอริฟัต บุตรของเอซาว นางมีบุตรด้วยกันกับเอริฟัต ชื่ออามาเรก คนเหล่านี้เป็นบุตรชายของนางอาดาภรรยาของเอซาว ต่อไปนี้เป็นบุตรของเรอูเอล คือ นาหัต และเสราซัมมาและมิสา คนเหล่านี้เป็นบุตรชายของนางบาเสมัตภรรยาของเอซาว ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของภรรยาอีกคนหนึ่งของเอซาว ก็คือนาง โอโฮรีบามาซึ่งเป็นบุตรีของอานาผู้เป็นบุตรีของซีเบโอน นางมีบุตรชายกับเอซาวชื่อ เยอูด ยารามและโครา ต่อไปนี้เป็นเจ้านายในบรรดาบุตรชายของเอซาว บรรดาบุตรของเอริฟัต บุตรหัวปีของเอซาวคือเจ้านายเทมานเจ้านายโอมา เจ้านายเซโฟกับเจ้านายเคนัต เจ้านายโครา เจ้านาย กาธาม เจ้านายอามาเลก คนเหล่านี้เป็นบรรดาเจ้านายของเอริฟัตในดินแดนเอโดม พวกเขาเป็นลูกหลานของอาดา ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของเร อูเอล ผู้เป็นบุตรชายของเอสาว คือเจ้านายนาหัต เจ้านายเสรา เจ้านายซัมมา และเจ้านายมิสซา คนเหล่านี้เป็นบรรดาเจ้านายของเรอูเอลในดินแดนของเอโดม พวกเขาเป็นลูกหลานของบาเสมัตภรรยาของเอสาว ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของโอโฮรีบามาภรรยาของเอสาว คือเจ้านายเยอุด เจ้านายยาราม และเจ้านายโครา คนเหล่านี้เป็นบรรดาเจ้านายที่เกิดจากโอรีบามาบุตรีของอานา ภรรยาเอสาว คนเหล่านี้เป็นบุตรชายของเอสาว คือเอโดม คนเหล่านี้เป็นบรรดาเจ้านายของพวกเขา ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของเสอี คนโฮรี เจ้านายแคว้นนั่นก็คือ โลทาน โซบาน ซิเมโอน อานา กีโซน เอเซอร์ และดีซาน คนเหล่านี้เป็นบรรดาเจ้านายของคนโฮรี เป็นบุตรทั้งหลายของเสอีในดินแดนของเอโดม บุตรชายของโรทานคือโฮรีและเอมาน และน้องสาวโรทานชื่อทิมมา จากทิมมาต่อไปนี้ก็เป็นบุตรชายของโซบาน คืออันวาน มานาฮัต เอบาน เซโฟ และ โอนัม ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของซิเบโอน คืออายา และอานา อานานั้น เป็นผู้ที่ได้พบกับน้ำพุร้อนในถิ่นทุรกันดาร เมื่อเลี้ยง ฝูงราของซิเบโอนบิดาของเขา ต่อไปนี้เป็นบุตรของอานาชื่อ ดีโซน และโอโฮรีบามาผู้เป็นบุตรีของอานา ต่อไปนี้ เป็นบุตรชายของดีโซน คือเฮมดาน เอสบาน อิสลาน และเคลาน ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของเอเซอร์ ก็คือบิลฮาน สาวาน และอาคาร ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของดีซาน คืออูดและอารัน ต่อไปนี้เป็นเจ้านายของคนโฮรีก็คือเจ้านายโรทาน เจ้านายโซบาน เจ้านายซิเบโอน เจ้านายอานา เจ้านายดีโซน เจ้านายเอเซอร์ เจ้านายดีซาน คนเหล่านี้เป็นบรรดาเจ้านายของคนโฮรี ตามพงศ์พันธุ์ของเขาไปในดินแดนเสอี ต่อไปนี้เป็นกษัตริย์ที่ครอบครองในดินแดนเอโดม ก่อนที่คนอิสราเอลจะมีกษัตริย์ครอบครอง เบลาบุตรชายของเบโอ ครอบครองในเอโดมเมืองหลวงของท่านชื่อกรุงดินฮาบา เมื่อเบลาสิ้นพระชน โยบับบุตรชายของเสราแห่ง โบสลาขึ้นครองแทน เมื่อ โยบับสิ้นพระชน แล้วหุซามจากดินแดนของคนเทมานขึ้นครอบครองแทน เมื่อหุซามสิ้นพระชนแล้ว ฮาดัดบุตรชายของเบดัดผู้รบชนะคนมีเดียน ในกรุงโมอับ ในทุ่งนั้นขึ้นครอบครองแทนเมืองหลวงของท่านชื่อกรุง อาวิท เมื่อฮาดัดสิ้นพระชนแล้ว สำลาแห่ง มัตเสคาก็ขึ้นครอบครองแทน เมื่อสำลาสิ้นพระชนแล้ว ซาอูลแห่งเลโฮโบธที่แม่น้ำยูเฟรติสขึ้นครอบครองแทน เมื่อซาอูลสิ้นพระชนแล้ว บาอันฮานันบุตรชายของอักโบขึ้นครอบครองแทน เมื่อบาอันนาบุตรชายของ อักโบสิ้นพระชนแล้ว ฮาดาขึ้นครอบครองแทนเมืองหลวงของท่านชื่อกรุงบาอู และมเหสีของท่านชื่อ เมเฮทาเบล บุตรีของมัตเลต ผู้เป็นบุตรีของเมซาหับ ต่อไปนี้เป็นชื่อของบรรดาเจ้านายของเอสาวตามตระกูลตามถิ่นที่อยู่ตามชื่อก็คือเจ้านายทิมนา เจ้านายอันวา เจ้านายเยเทส เจ้านายโอริโอมาบาเจ้านายเอราเจ้านายปีโนน เจ้านายเคนัทเจ้านายเทมานเจ้านายมิบซา เจ้านายมักเดียลและเจ้านายอิลามคนเหล่านี้เป็นบรรดาเจ้านายของเอโดมคือชาวเอสาวบิดาของคนเอโดมตามที่อยู่ของท่านในดินแดนที่เป็นกรรมสิทธิ์ของท่าน